สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเพิ่มบอทตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะคะ หรือว่าตัวที่ 4 นะคะ ลงไปในพอร์ตนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะมีกำไรมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าเราต้องการจะแก้พอร์ตนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ถ้ามีกำไรมากขึ้นก็ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ต้อง MM พอร์ตด้วยนะคะ การ MM พอร์ตหมายความว่าพอร์ตนี้นะคะ ออกแบบมาสำหรับกี่บอท ถ้าเราจะ Money Management นะคะ1บอทหรือว่าบอท1ตัวนะคะ ถ้าเราเพิ่มตัวที่ 2 เข้ามาเราก็ต้อง Money Management ของตัวที่ 2 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็ต้องวางแผนกันนะคะ แต่ว่าอย่างกรณีที่ใครเนี่ยที่จะพร้อมนะคะ พร้อมเติมหรือพร้อมช่วยนะคะ พร้อมช่วยบอทในกรณีที่ถ้าถูกกระชากหรือถูกลากนะคะ ก็สามารถที่จะใส่บอทตัวที่ 2 เข้าไปก่อนได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาเงินมาเติมทีหลังได้นะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่สอนทำนะ ไม่ใช่ชักชวนให้ทำนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะทำแบบถูกวิธีดีกว่าทำแบบผิดวิธีนะ ก็อันดับแรกนะคะเดี๋ยวแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือกราฟนะคะ กราฟเปล่านะคะ แต่ว่ากราฟนี้ได้แต่ใดมาอ่ะเดี๋ยวปิดก่อน อ่ะปิดกราฟก่อนนะคะ ก็อันนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นหน้าจอที่เราเทรดกันอยู่นะคะ อย่างตรงนี้นะ อย่างตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นบอทตัวที่1นะคะ เป็นบอทตัวที่1นะ ก็มีการทำกำไรอะไรของเขาตามปกตินะคะ แล้วก็ช่วงอาจจะเป็นช่วง sideway นะคะ ที่ผ่านการลากหรือผ่านการพุ่งมานะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่กราฟเนี่ยนิ่งนะ อาจจะเป็นช่วงที่กราฟนิ่ง หรือว่าช่วงที่กราฟไม่สวิงนะคะ ไกลหรือว่าสวิงในช่วงแคบๆนะคะ เราสามารถที่จะให้บอทตัวที่2มาช่วยได้นะ หรือบางทีชนแนวต้านนะคะเพื่อนๆ แนวต้านเนี่ยก็คือสมมุติว่าใน time frame นะคะ H4 นะคะ สมมุติว่าตรงเนี้ยนะคะ ถ้าเราดูกราฟเป็นน่ะนะคะ แถวเนี้ยสมมติว่าเป็นแนวต้านใช่ไหมนะคะ แล้วก็ชนแนวต้านแล้วเราต้องการจะใส่แบบ sell อย่างเดียวก็ใส่ได้นะ หรือชนแนวรับนะคะ เราดูแล้วชนแนวรับเราก็ใส่ buy อย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราเล่น time frame M1 นะคะ M1 เพราะว่าเวลาเขาออกไม้เนี่ยเขาจะออกทั้ง buy ทั้ง sell นะคะ แล้วก็เวลาออกไม้ที่2 step ที่2เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เราตั้งค่าเนาะโอเค อันนี้เราจะเปิดนะคะ อีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ ให้คุณไปที่ นะคะ ไปที่สมมติว่าเราจะเล่น ทอง นะคะเราจะเล่นทอง นะแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ chart window นี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะได้กราฟขึ้นมาอีกหนึ่งกราฟนะคะ หน้าต่างก็จะมีหน้าต่างเพิ่มขึ้นนะ คะ จากนั้นนะคะให้เรานะลากตัวนี้มานะ MRR Trend Z New นะคะก็คือ Trend Z ที่เราจะ เอามานะคะ ตรงนี้นะ ที่เราจะเอามาช่วยนะคะ อย่าลืมนะ Money Management นะคะ บอท2ตัวก็ต้อง Money Management เผื่อบอท2ตัวด้วยนะคะ Money Management สอนแล้วนะ อ่ะจากนั้นนะคะ มาตรงนี้ นะคะ ติ๊กทุกช่องยกเว้น disable นะคะ แล้วก็ไปที่ input นะ magic number ให้เปลี่ยน ไม่ให้เหมือนกับบอทตัวที่1หรือบอทตัวที่2นะคะ buy or sell สมมุติว่าอยู่แนวต้าน คุณก็ sell ลงมาอย่างเดียวก็ได้ นะ ถ้าเกิดอยู่แนวรับคุณก็ buy ขึ้นไปอย่างเดียวก็ได้ อันเนี้ยก็ advance หน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดอะไรนะคะ ไม่อยากจะคิดอะไรเยอะนะ ก็เอาบอทตัวที่2มาช่วยก็ buy or sell นะคะ แล้วก็ ใส่2อย่างเลยนะคะ แนะนำนะคะว่า ถ้าได้กำไรแล้วนะคะ ให้ปิด นะคะ ได้กำไรแล้วแล้วก็ให้ปิดบอทนะ เดี๋ยวจะสอนว่าปิดยังไงนะคะ order max นะ อาจจะใส่ที่5อ่ะ เราจะไม่ให้ออกเยอะนะคะ max lot คุณต้องมีสูตรก่อนนะคะ ต้องมีสูตรก่อนว่าคุณจะใส่สูตรไหน นะ คุณจะใส่สูตรไหน อ่ะอันนี้คร่าวๆนะคะ สมมติว่าเรามีสูตรละนะคะ lot size นะคะ 0.09 นะคะ อันนี้ก็คือบอทตัวที่2หรือตัวที่3นะคะ เราจะเอาเข้ามาช่วยนะ แล้วก็multi 2นะ step ไม่ต้องตั้งตามนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องตั้งตามนี้ก็ได้ แล้วแต่สูตรนะคะ แล้วก็ อันนี้เราจะใส่ ทั้ง5ออเดอร์เนี่ยนะคะ เราจะใส่ ให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะตั้งเผื่อไว้ก็ได้นะ ตั้งเผื่อไว้ก็ได้ เผื่อเราไปปรับเป็น6ออเดอร์แล้วตั้งไว้ก่อนเลยนะคะ500นะคะ แล้วก็ TP 50 อันนี้สามารถที่จะปรับ นะปรับยังไงก็ได้นะตามนี้ อันนี้นะคะสูตรนี้แล้วแต่คนนะสูตรนี้แล้วแต่คนนะไม่ใช่ให้ใช้สูตรนี้นะแต่ก็จะบอกวิธีตั้งเนี่ย นะคะวิธีตั้งค่าบอทเนี่ยอธิบายไปในคลิปก่อนแล้วแต่อันเนี้ยนะก็คือการเอาบอทตัวที่2 3 4ใส่เข้าไปนะคะก็ตั้งค่าแบบนี้นะ จากนั้นนะคะจากนั้นมาตรงนี้นะเพื่อนๆ มาตรง heading mode นะหรือว่า heading setting นะคะใส่ true 40แล้วก็ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะให้เขา hedging เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะสมมติว่า 30% ก็ใส่ตามนี้นะคะ แล้วกดโอเค นะคะ โอเคปั๊บนะตรงเนี้ยเป็น H1 ใช่ไหม H1 เนี่ยนะคะถ้าเราจะให้เขาเล่น time frame 1 นาทีนะ แล้วกดตรงนี้ time frame 1 นาทีก็คือเป็น M1 ตรงนี้นะคะและส่วนกราฟที่อยู่ข้างบนนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเป็นกราฟเนี่ยคุณก็เลื่อนเข้ามา เขาก็จะหดเข้ามาตรงนี้ นะก็จะหดเข้ามาถ้าจะเปลี่ยนสีกราฟนะคะก็ไปคลิกที่กราฟนะแล้วก็กดคลิกขวา เลื่อนลงมาตรง property นะ จากนั้นนะคะ ก็เราจะได้แยกไงว่าเป็นสีอะไรเป็นสีอะไร bar up นะคะสีเขียวดีละนะคะ bar down นะคะ ก็ใส่เป็นสีแดง แล้วก็กดโอเค เห็นไหมแค่นี้นะคะเราก็จะรู้ละนะคะว่า ลงหรือขึ้นนะ แล้วก็ จากนั้นตรงเนี้ย ข้างบนนะคะแถบเนี้ย จะเป็น เส้นหรือว่าเป็นแท่งเทียนอ่ะเราใส่แท่งเทียน เห็นไหมคลิกตรงนี้ก็จะเป็นแท่งเทียนอยากจะเห็นชัดๆก็กด แว่นขยาย เห็นไหมก็จะใหญ่ นะคะ แล้วก็ เท่านี้นะเพื่อนๆนะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย นะคะจากนั้นเนี่ย ถ้าจะปิด บางคนไม่เข้าใจว่าปิดยังไง นะคะ ข้อควรระวังถ้าคุณ close all ตรงนี้นะ จะปิดบอททุกตัวเลยคือจะปิดทุกออเดอร์ แม้กระทั่งออกมือก็ปิด นะคะปิดทุกออเดอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ออกมือก็ปิดนะ ถ้าคุณ close all นะคะแต่ถ้าคุณจะปิดบอทบางตัว นะคะ ก็คือ เราต้องจำออเดอร์นะเพื่อนๆนะ เห็นไหม ถ้าเราจะปิดตรงเนี้ย นะถ้าปิดจะปิดก็คือปิดกากบาทตรงนี้ทีละอันทีละอันทีละอันก็ต้องเช็คให้ดีหน่อยนะ เพราะว่าอันนี้เป็น ทดลองนะคะหมายถึงว่าไม่ใช่ทดลองค่ะไม่ใช่ทดลองนะของจริงนั่นแหละแต่ว่าเวอร์ชันที่ add bot เนี่ย นะเป็น รุ่นแรกอยู่ที่สามารถ add bot ตัวที่2 3 4เข้าไปในพอร์ตเดียวกัน นะคะเป็นรุ่นแรกเดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะมีปิดเฉพาะบอทตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะแต่อันนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะแต่ใช้เนี่ยก็จะ advance หน่อยนะคะเช่นสมมุติว่าเห็นไหมคุณดูตรงเนี้ย นะคะบอทตัวใหม่ที่เราเข้าไปเนี่ยนะคะก็คือออกไม้ 0.09 นะคะออกออเดอร์ 0.09 ออเดอร์เขาจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะก็คืออันเดิมอาจจะเป็น 0.1 หรือ 0.2 เนาะอันนี้สตาร์ทอยู่ที่ 0.09 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาปิดเนี่ยเราก็ปิดตัวนี้ได้นะกากบาทไปเลย แต่ก่อนที่เราจะกากบาทก่อนที่เราจะปิดเนี่ยนะคะเราต้องหยุดบอทก่อนถ้าไป auto trading ก็หยุดบอททุกตัว นะคะ ให้คลิกขวานะ Expert Advisor แล้วไป Remove นะคะบอทตัวนี้ก็จะออกไปเลย แต่หน้าต่างจะคาอยู่ผลลัพธ์จะคาอยู่นะคะแต่ถ้าคุณจะปิดบอทอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้มาที่ Windows หรือว่ามาที่หน้าต่างเขา นะคะแล้วคลิกขวา close ตรงนี้นะคะ น่าจะหายไปเลย นะคะบอทจะหายไปเลยแต่ออเดอร์ยังอยู่ก็ไปไล่ปิดเอา นะ เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะถ้าถามว่าจ๊อบจะทำยังไงนะคะจ๊อบก็จะคลิกขวานะคะแล้วก็ Expert Advisor นะคะแล้วก็ไป Remove นะคะแล้วก็มาดูออเดอร์ นะคะมาดูออเดอร์แต่ละอัน มาดูออเดอร์ว่า ออเดอร์เนี่ย นะคะ มีออเดอร์อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูที่มือถือเนี่ย นะคะเราก็จะเห็นง่ายนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปปิดออเดอร์ที่มือถือนะคะปิดมือ นะคะปิดมือให้เนาะ อ่ะตามนี้นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะแต่ว่า เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะเวอร์ชั่นใหม่ที่มีของใหม่ๆเข้ามาเนี่ย นะก็จะต้อง มีอะไรให้เราต้องใช้มือนิดหน่อยนะคะใช้ความรู้นิดหน่อยแต่เดี๋ยวเวอร์ชันต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะมี add bot แล้วก็ปิดเฉพาะบอทตัวนั้นๆนะคะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันแรกที่ยังไม่มีรุ่นไหนทำได้ นะคะเท่าที่เห็นนะคะเท่าที่เห็น โอเคค่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ